สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
ถึงหรือยังวะเนี่ยเคียถึงหรือยังอ่ะ
เออจะอ้วกจะอ้วกจะอ้วกเมาเรือเออ
โอ้ฉันเมาเรือฉันปวดหัวเป็นหัวมากเลยว่ะ
เออ
ทำไมเจ้านายต้องให้เราสองคนมาที่นี่ด้วยนะฉันจำไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าอะไรวะไอชฎาที่เขาใส่นางรำเขาใส่กันอ่ะมันไอตรงเพชรบนตรงกลางหัวมันหลุด
อ๋อเขาลืมของป่ะ อ๋ออ๋อเพชรใช่ไหมอ๋อมันหลุดออกมาก็คือเราต้องมาเอาเพชรที่นี่ใช่ไหม
ใช่มันเป็นเพชรอ่ะ ใช่ นี่เขาฝากเขาฝากสมุดมาด้วยแต่ว่าค่อยอ่านขี้เกียจอ่านสมุดตอนนั้นปวดหัว
อ๋อ เออค่อยก็ได้ค่อยก็ได้ไปขึ้นก่อน
อ๋อ
ไม่อ๋อไม่ไม่มีไม่มีบันไดเหรอครับ
อ๋อไม่มีเอ้าไม่มีทางขึ้นนี่
อ๋อคุณสองคนนี่เองอ่าตอนนี้บันไดเอ่อพอดีว่าเพิ่งให้ช่างไปซ่อมอ่ะนะก็กระโดดขึ้นมาได้ไหม
อ่าผมว่าคิดว่า
โอ้ไม่ไม่เกินความสามารถ
โอเคถ้าแค่นี้ก็อ่าหล่นอ่าไม่ไม่มีเลยครับไม่มีอะไร
อ่าถ้าเปียกก็เข้าบ้านไปก่อนได้นะครับอ่าสวัสดีครับยินดีที่รู้จักผมชื่อนายบวยชื่อนามสกุลก็คงไม่ต้องบอกน่าจะรู้จักกันอยู่
อ่ารู้จักครับผมอ่าผมเอานั่นแหละครับ
บ้านรวยมาก
อ๋อคุณคงเป็นคุณอ่าคุณแจ็คกี้ส่งมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋องั้นคงเหนื่อยกันน่าดูชุดคุณอ่าหัวซองสีก็เปียกด้วยงั้นผมว่าเข้าบ้านมาก่อนนะ
โอ้ย
หนาว ฉันหนาวมากเลยอ่ะ
เออฉันรู้ว่านายหนาววินี่ไก่อะไรอ่ะ
นี่ไก่อมเลย
นี่ตัวอะไรอ่ะนี่ตัวอะไรล่ะครับ
ไม่รู้ว่าจะเอากลับกลับมาไปขายได้ดิ
อ๋อ นั่นมันชื่อชื่อเจี๊ยบอะครับมันเป็นไก่ที่นี่นะเหมือนถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนหมาเซเว่นอะไรเงี้ยนะเออป้าป้าป้าเข้ามาครับเข้ามาอีกสักพักใหญ่พระอาทิตย์คงตกดีแล้วครับ
นี่ตัวนี่ นี่ตัวเท่าไหร่ครับ
โอ้ย
ไม่แพงหรอกก็สักยี่สิบล้านอะ
วางเลยวางเลยเสียวางเลยแล้วแล้วแล้วตรงนู้นนะครับ
โอ้ ไปเลยนะลูกไปนะลูก
ไหนอ่าตัวข้างหลังผมเหรอครับอันนี้ชื่อว่าแจ็คครับผมแจ็ค
ฮะชื่อเหมือนเจ้านายผมเลยนี่
อ๋อใช่ตัวนี้ก็ไม่แพงครับพันล้าน
อ๋อโอเคครับ อ๋อ
เลย
บ้านนี่คุณหลังใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวผมขออนุญาตขอเอาเพชรแล้วกลับเลยก็ได้ครับ
อ๋อไม่เป็นไรผมเกรงใจครับก็ผมก็เป็นคนพลาดเองที่ดูแลเพชรยังไงไม่รู้ให้แบบดูแลมงกุฎของเจ้านายคุณแล้วมันหล่นมานะตอนที่เจ้านายคุณมาเที่ยวที่นี่เออยังไงผมก็ขอโทษด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าเพื่อความเออทำไมเกรงใจกันก็นอนที่นี่สักคืนไหมหรือไม่ก็แบบอยู่ซี่สักห้าชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้นะครับก็เดี๋ยวผมทำกับข้าวให้กินอะไรเงี้ย
ก็ถ้าไม่ก็ได้นะครับ
ดีนะฉันว่ามันแย่
เดี๋ยวขอชุดใหม่ให้คิยะด้วยนะครับ
อ๋อได้เลยครับก็ตามสบายเลยเดี๋ยวผมมา
นะครับ
เดี๋ยวผมเอาน้ำมาให้แป๊บหนึ่ง
อืม
เอ
นี่หลังบ้าน่มีหลังบ้านด้วยมีหลังบ้านด้วย
อ อุ้ยคิยะดูรูปนี้ดินี่มันรูปคาราเต้นี่ว่าที่แบบแพงแพงแพงแบบมูลค่ามันตีมูลค่าไม่ได้เหมือนรูปอะไรโมนาลิเซ่อะ
ไหน โมนาลิซานะที่ภาพที่มันหายไปนะ
เออนั่นแหละคล้ายๆกัน เออแต่ว่าเนี่ยรูปคล้ายๆกันเลยรูปแบบรูปนี้มันน่าจะประมูลมาแบบ
โอ้โห
โอ้เป็นเป็นพันพันหมื่นหมื่นล้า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 นอ่ะแต่นี้มีหมาด้วยเว้ย
เฮ้ย ละล้าเลย
แต่นี้มีหมาด้วยเฮ้ยเบาๆหน่อยเอออยู่บ้านคนรวยสักทีไปที่นั่งไป
หมาหมาเขาเห่าด้วย
ที่นี่เย็นมากเลยเนาะแบบยิ่งตกเย็นนี่ยิ่งเย็นเย็นเนาะใช่ไหมเขีย
แม่งเย็นเลยหนาวอ่ะ
โอ้ยพวกนายเปียกอ่ะโอ้ยผมขอโทษนะครับพอดีว่าที่นี่มันมีแอร์ในตัวบ้านทั้งแอร์อยู่แล้วครับมันเป็นแบบแสงจากโซลาร์เซลล์นิดหน่อยเอาเป็นเอาเป็นว่าอ่านี่ครับน้ำแล้วก็เสื้อผ้าเดี๋ยวผมเอามาใส่เดี๋ยวผมเอามาให้ใหม่นะครับกินน้ำก่อน
ได้ครับ
กินก่อนเลยแล้วกัน
อันนี้อันนี้น้ำอะไรเหรอครับเนี่ย
อ๋อมันคือน้ำสูตรพิเศษนะครับมีชื่อว่าสมุนไพร
ได้เลยครับ อ้ย
โคตรดีเลยว่ะมันมันผ่อนคลายดีจังเลย
ทำไมฉันรู้สึกมึนหัวจังเลยอ่ะโอ้
เออก็จริง
ยผ่อนคลายมากเลย
เออ
โอ้ยปวดเฮดไปหมดเลยว่ะปวดหัวปวดหัว
ใช่เว้ย เย็นสบาย
โอ้ยเอ้านี่หลับไปตอนไหนวะเนี่ยเขีย เขียตื่นแล้วเขีย
ได้ขอยห้าทีขอยห้าที
ห้าทีอะไรอ่ะอ่าเจ้าของบ้านให้เงินพันล้าน
โอ้ก็มาดิครับอ้าว
อ๋ออ๋อหยอกเล่นอ่ะโอ้ยเราหลับไปตอนไหนวะเนี่ยยาที่มาผ่อนคลายเกินว่ะน้ำที่เขากินอ่ะน้ำผลไม้อ่ะโอ้ยเหมือนกีวีเลยเออไม่รู้เหมือนกันเออเขาไปไหนนะ
มันคงเป็นยาเขาคงหยิบผิดให้เรามั้ง นั่นเดี๋ยวเอ้าไปรีบนั่นเดี๋ยวรีบไปหารีบไปหาเขาแล้วก็เอาเพชรกลับ
เขาชื่ออะไรนะฉันลืมชื่อเขาแล้ว ชื่อบวยหรือแจ็คนะเออบวยไอ้แจ็คอ่ะชื่อเจ้านายเราคุณบวย
บวยบวยบวย เขาอยู่ไหนโอ้มือเลยนี่ว่า
คุณบวยครับผมขออนุญาตขอเพชรแล้วก็กลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวเรือจอดไว้นานไม่ได้ครับคุณบวยเออหรือเขาเขาเห็นเราหลับเขาก็เลยไม่ไม่อยากปลุกเราก็เลยอยู่ข้างบนหรือเปล่าชาวบ้านเป็นงั้นแน่เลย
โอ้ น่าจะอยู่ชั้นบนหรือเปล่า เป็นไปได้
คุณบวยครับไอ้บวยโอ้ยอ๋อคุณบวยครับ
อยู่ไหมครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ขอเพชรหน่อยครับ
ทางไหนวะ
ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนอนเขาอะ
นี่สายไปทางนี้
ทำไมนายไม่เคาะกันเล่าเสียมารยาทน่ะโถเอ้ย
เออเหรอ
คุณบวยครับ
โอ้คุณบวย
อยู่ข้างล่างหรือเปล่า
นายลองไปเช็คฝั่งนู้นเดี๋ยวฉันดูดูแถวไหนเผื่อเขาแอบอยู่ในใต้เตียงอะไร
คุณบวยครับเขาจะแอบทำไมใต้เตียงนายอยู่
ไม่ออกขโมยเงินแล้วนะจ๊ะ อะไร
นายเข้าไปดูดิ
อะไร
อะไรอะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
คุณบวย
คุณบัวครับฮัลโหลครับ
เขาจับจับชีพจรกัน
คอเดี๋ยวร่างกายร่างกายเขาแข็งแล้วอ่ะน่าจะ
เขาเขาตายแล้วไม่ไม่ไม่ตัวเย็นมากแบบเย็นแบบเย็นโคตรๆเลยไม่ได้เพิ่งตายด้วย
ไม่ได้ใช่ธรรมน่าจะตายนานแล้วด้วย แล้วแล้ว
คืออะไรอะ
แล้วแล้วใครอ่ะอุ้ย
ไม่รู้ไม่ใช่ได้เสียงดนตรีไทย ใครเปิดดนตรีไทยวะวะ
ไม่หรอกเพลงคิดเพลงเอ้ยนี่เขาให้สมุดมาเนี่ยไม่รู้มันคืออะไรเนี่ย
ไม่ไม่ได้มึงอย่าเพิ่งมึง เราหาโทรศัพท์แจ้งแจ้งตำรวจก่อนเพื่อนเร็วโทรศัพท์โทรศัพท์
โอ้ โทรศัพท์โทรศัพท์
มันมันต้องมีโทรศัพท์บ้านสักที่ดิวะไปเร็วไปเร็วเฮ้ยไปเร็วลงมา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 
มีใครอยู่ไหมคะแม่บ้านตำรวจก็ได้ช่วยด้วยคุณ
เอ้ย เฮ้ยยังไงโทรศัพท์ หนึ่ง ตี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 อุ้ยไม่มีสัญญาณเดี๋ยวจะไม่มีสัญญาณได้ไงอ่ะบนเกาะที่เขาต้องมีบ้านคนรวยขนาดนี้นะเว้ย
อ้าว เออแล้วเขาใช้ชีวิตยังไงใช้ไม่มีสัญญาณอ่ะ
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนนายนายลองเอาหนังสือที่ที่นายที่นายบอกจะให้อ่านมาอ่านดิเร็วๆ
ของเขาละที่ที่หัวหน้าให้มานะ
เออขอลองอ่านนะกฎข้อที่หนึ่งเพชรที่พวกนายจะต้องไปเอากลับมามันมีประวัติที่ไม่ค่อยดีอยู่ถ้าเป็นไปได้อย่าได้ไปอยู่กับมันนานถ้าหากได้ยินเสียงเพลงไทยให้เตรียมตัวแอบหรือไม่ก็วิ่งเพลงเพลง เพลงเนี้ยนะเพลงเนี้ยนะเพลงเนี้ยนะ
มันมันมาสักพักแล้วนะมันมาสักพักแล้วนะมันมาสักพักแล้วนะ
โอ้ยมาอีกแล้วเหรอฉันได้ยินรอบแรกแล้ว
เออ ไปไหนไปไหนไปไหน
ห้องนี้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 เข้ามาแอบ เร็วตรงนี้ตรงนี้ฝั่งนี้
แอบ เราแอบอะไรเราแอบจากอะไร
ไม่รู้อ่ะเขาบอกให้แอบก็แอบไปเถอะอย่าพูดมากนะคืออะไรวะฉันเขาจะไม่เข้าใจอ่ะทำไมเราต้องแอบด้วยอ่ะแล้วก็การที่เขาตายคืออะไรมันมีเกี่ยวข้องการที่คุณไอ้บุ้ยตายน่ะมันมีอะไรเกี่ยวข้องกับไอ้เรื่องเพชรนั่นเปล่าวะ
ฉันก็ไม่รู้ เออก็เป็นไปได้นะเขาบอกอย่าอยู่กับมันนาน
ใช่ไหม
เอ๊ะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะแต่เพลงไทยมันดับแล้ววะหนึ่งกฎข้อที่สองแล้วก็บ้านที่พวกนายไปอยู่เนี่ยนะก็มีเรื่องที่ต้องทำตามด้วยเขาเล่าให้ฟัง
เฮ้ย
เสียงอะไร
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
เออลงมาลงมาลงมา คืออะไรอะเสียงอะไรอะ
ไม่เออ
กระจกแตก
ไม่รู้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 
แค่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 ลมพัดอะมั้งลมพัด
มาลำพันแล้วแมลงยังอ่ะ
ฉับฝากด้วยหน่อยฉันอ่านก่อนก็มีเรื่องต้องทำตามด้วยเขาเล่าให้ฉันฟังว่าในช่วงกลางคืนจะมีเสียงเด็กร้องไห้ให้พวกนายออกตามหาถ้าพวกนายไม่ตามหาให้ทันพวกนายก็อาจจะได้เล่นกับเขาไปตลอดชีวิตถ้าหากหาเจอเขาจะให้โทเทมที่ช่วยชีวิตพวกนายแล้วสามารถถามอะไรก็ได้หนึ่งอย่างโอ้ยหรือว่า
โอ้ยเอออุ้ย
หรือว่าที่โทเทมมันแตกโอ้โหกระจกมันแตกรัวเลย
โอ้ย
โอ้ยเสียงเด็กร้องมาแล้วเด็กผู้ผู้ชายหรือผู้หญิงวะน่าไม่รู้
เออ ไม่รู้ไม่รู้
มันร้องแล้ว
โอ้ยไม่คนมาเลยก็ว่าทำไมหัวหน้าไม่มาเองเออ
เอาไงดี เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีโอ้กระจกแตก
กูเข้าใจแล้วทำไมหัวหน้าส่งเรามากูเข้าใจแล้ว
โอ้มีไก่เต็มเลย ไอ้ไอ้เจี๊ยบมีเอ้ยเจี๊ยบมาหันหน้ามามีเด็กร้องไหมแถวเนี้ยโอ้ยอ้อ
เจี๊ยบมันมีหลายตัวนะ เฮ้ยอะไร
อ้อขาฉันอ้อย
โอ้ยแซมมี่
ฉันฉันฉันโดนผลักอะไรผลักก็ไม่รู้เอ้ยนายหรือเปล่า
เอาไป ไปฉันสักหน่อย
เฮ้ยเร็วโอ้ยเจ็บขาฉันโอ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนฉันก็โดนเหมือนฉันก็โดนผลักเหมือนกันแต่แรงฉันเยอะ
ผีหลอก เดี๋ยว ฟังเสียงเด็กร้องดีเร็วตามไปตามไปเดี๋ยวตามเสียงนั้นไปก่อนไม่รู้ว่าเสียงเด็กร้องสักที่นึงอ่ะ
ไปไหน
เฮ้ยนายเงียบฟังดิฉันได้ฉันได้เสียงเด็กร้องไห้มาจากทางนี้จริงนะเว้ย เขาทำอะไรนะเขาบอกว่าให้เราอ่าไปหาตัวเด็กให้เจอใช่ไหมแล้วก็
ใช่
แค่นั้นเองแล้วก็ถามคำถามได้หนึ่งอย่างถ้าเราช่วยเด็กได้นายมีของเล่นที่เอาไปเล่นกับเด็กไหมนายหยิบไก่ไหม
จริงๆแล้วจริงๆเท่าไก่มันคือเด็กวะ
ไม่ใช่อย่าว่านี่ใช่เสียงเด็กร้องทางเนี้ยฮัลโหลครับเด็ก
เจ้าหนู
บนต้นไม้เปล่าวะ
เจ้าหนู
มีไหมเนี่ย ไม่มีเลยมีแต่ไก่ทำไมที่นี่ไก่เยอะจังเลยดิ
รู้ หรืออยู่ในทะเล
ไก่เต็มหมดเลยนะดูดิ
เอ้ย
ไก่บ้าเลยเนี่ย
ไม่ใช่
เดี๋ยว เฮ้ย เจอแล้ว
อะไร
อ่ะหนูหนูช่วยเด็กก่อนช่วยเด็กก่อน
ช่วยก่อนช่วย
ช่วยเด็กไปหนึ่งโอ้ยชิบหายโอ้ตาโบด้วยไม่มีตาเฮ้ยใจใจเย็นครับใจ้เย็นอ่ะคานออกมาได้ไหม
อุ้ย กูตาโบด้วย โอ ย
คานออกมาคานออกมา
ออกมาได้ไหม
อ่าสวยโอ้ยโอ้ยใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นอ่าอ่ายืนได้เลยยืนได้เลยนี่นี่นี่อุ้ยพวกพี่พี่สองคนเนี่ยมองน้องน้องเขามองไม่เห็นนะอ่ะพี่ไปใกล้ๆหน่อยให้เขาได้กินไก่ก็ดีดีพวกพี่สองคนเนี่ยมีไก่เอามาให้เออไก่ตัวนี้น่ารักมากเลยชื่อเชียวยะไก่ตัวนี้อ่าตัวเหลืองด้วยเออนั่นนั่นนั่นแหละนั่นแหละชื่อเชียวอ่ะหยิบไก่ไปได้เลยไก่ไม่เห็นไก่ไหมอ่านั่นแหละอ่าหยิบไปเลยนั่นแหละช้อบไหมชอบไหมชอบไหม
โอ้ โอ ย ชอบไหมชอบไหม
อ่าชอบชอบชอบน้องก็ชอบอ๋อเออพอดีว่าพี่อยากเล่นกับน้องนะแต่ว่าพี่ต้องไปทำงานก่อนอ่ะช่วงนี้พี่กำลังตามหาสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่ที่เรียกว่าเพชรอัญมณีที่มันอยู่บนหัวมงกุฎหรือว่าชฎาน้องพอรู้จักไหมว่าอยู่ไหนมันเป็นคล้ายๆเป็นเพชรแต่ไม่รู้ว่าเด็กจะรู้จักไหมนะก็จะเป็นเพชรเม็ดๆอ่ะ
โอเค ไอ้เพชรที่มันแปะบนหัวของชฎาอะไรประมาณนั้น
อ่าพอรู้ไหมพอรู้ไหม ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้เขาจะรู้ไหมนะเคนะเนาะเขาอาจจะไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อนั่นหนังสือเอ้ยเขาบอกว่าลงรถ
อ๋อแล้ว ลงรถเฮ้ยลงรถก็อยู่แค่ตรงนั้นนี่
ชิบหายแล้ว ไปดิไปแล้วโอ้เด็กหายไปแล้ว
เอาหายไปแล้วเอาไม่ไม่เอาไม่ไม่เอาเคยยาไปด้วย
กลายเป็นไก่ไปแล้ว มันปล่อยมาเงี้ย
ไม่ใช่กูนะไม่ใช่กูนะ
ไปถึงอ๋อโอเคครับไปเหรอเอาเอาไปเลย
เออไม่เอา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 
เขาบอกว่าอ๋อจริงด้วยถ้าเราช่วยเด็กเนี่ยเด็กจะให้ตัวเทพมาให้มาทำไมวะเนี่ยอ่ากฎข้อสามเขาบอกว่าหาเจ้าของบ้านให้เจอเราจะได้นำเพชรกลับบ้านเราถ้าเจอแล้วบอกว่าเป็นลูกศิษย์ฉันก็พอเขาจะนำของมาให้หาเจ้าของบ้านเหรอทำไมต้องหาอีกอะ
เขาเราเจอแล้วไง
เขาตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงพอเราเจอแล้วเขาตายแล้วเราจะหาทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกันไปไปไปกันดีกว่าเฮ้ย
เออ
เกียร์ข้างหลัง
เฮ้ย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 ติดติดกูติดกูติดอะไรไม่รู้โอ้ยโอ้ยโห
อย่าอย่าอย่า โอ้ยอ้ออ้อ อ้อหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
นายแทงหน่อยโอ้ยโอ้ยหนีแล้วหนีแล้วตัวเทพหมดแล้วหาลงรถ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไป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 ก่อนไปก่อน
ลงรถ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 ทำอะไรวะ
หนีไปที่หลังทันนี้ก่อนเพื่อนลงรถมันไม่ได้อยู่ข้างนอกเลยไง
เอ้า ไม่รู้ไม่รู้อะ
ตามไปแล้วมันตามไปแล้วโอ้ย
ไม่มีลงรถเลย
หน้าฉันมีแต่เลือดเออไอ้
มีเลือดโอ้ยดีถ้าไม่มีโทเทมตายแล้วมันมันเกือบหักคอเราแล้ว
อุ้ย ใช่โทเทมช่วยชีวิตไว้ ใช่เมื่อกี้มันมันมันเอาเล็บมันข่วนฉันอะต้องเชือกเลยอะลงรถ
นี่หรือเปล่า
ทางนี้ลงรถปะวะ
อ้าวแต่ไม่มีลองหาดู
นี่มันลงรถเลยอะใช่มันลงรถเลยที่เนี่ย มาทำอะไร
มีไหมมีไหม
ไม่มีที่นี่ไม่มีเลยไม่มีอะไรคล้ายๆลงรถเลย
มีไหม ไม่มีหรอ
ใช่ฉันว่าต้อง
หรือว่ามันมีลงรถลงรถอื่นด้วย
หรือว่ามันรถกลไกมันเป็นกลไกแน่เลย
ไม่ใช่
ที่มาหาเราก่อนที่นางรำจะมาแต่ว่าดนตรีมันหายไปแล้วไหนว่าอยู่ไหนว่าลงรถลงรถ
ลงรถลงรถลงรถ
หรือว่าลงรถคนรวยเขาไม่ค่อยเก็บรถไว้ข้างบนกันหรือเปล่ากันโดนขโมยด้วยหรือว่าจะอยู่ข้างล่างนายคิดว่าไง
ไม่รู้แฮะ
ไปลองหาหาหาไม่เจอเลยเว้ยหาตั้งนาน
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยห้องอะไร
ห้องอะไรเนี่ยห้องลับเหรอแต่ไม่มีกุญแจอ่ะต้องไปหากุญแจอีกอ่ะไปข้อต่อไปกัน
ไม่รู้อะ หรือ โอ้ไม่เราจะหาที่ไหนล่ะ
เฮ้ยนี่ไงกฎข้อที่สี่ถ้าเขาตามถ้าเขาตามพวกนายจนพวกนายหนีไม่ทันแล้วมันมีวิธีที่ช่วยให้รอดจากที่นี่ได้นะคือการเล่นดนตรีในบ้านหลังนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีเครื่องดนตรีที่พวกนายพอจะเล่นได้อยู่
โอ้ฉันเล่นไปแค่พวกที่แบบเป่าๆอ่ะเขาเรียกอะไรวะ
อ่าแต่
แต่แคนอะไรสักอย่างสักอย่าง
คุย
สักอย่างนั่นแหละโอ้ยห้องดนตรีแต่ว่าเขายังไม่
โอ้โหมีเปียโนด้วยฉันเล่นเปียโนไม่เป็นเก่งเท่าไหร่วะ
แต่ว่าเขายังไม่แต่เขายังไม่มาเราก็สบายอยู่แล้วปะวะ
ใช่เฮ้ยเสียดนตรีแล้วดนตรีไทย
เออเออเฮ้ยหาหาหาอุปกรณ์เปียโนเล่นไม่เป็นเปียโนเล่นไม่เป็น
มีอื่นไหมนี่ไง
อะไรอะไรเฮ้ย
มันเล่นไงเนี่ย
เฮ้ยโอ้ย
โอเคเฮ้ย
เฮ้ยนายเป็นเหรอนายเป็นเหรอ
เล่นไปเล่นไปดูเดี๋ยวมันมันมันเข้ามาแน่ถ้ามันเข้ามาร
เหรอมันจะถอยไปเหรอถ้าเราเล่นเพลงอ่ะเฮ้ย
อมันเข้ามา ดึงไปดึงเอาเอาเพลงไหนเอาเพลงแรก
เอาเอาเพลงแรกโอเค
หนึ่งสองสาม เล่นพร้อมกันใหม่หนึ่งเฮ้ยเพลงเพลงสองเพลงสองหนึ่งสองสาม
เออเออ
นายเล่นคนเดียวเดี๋ยวฉันว่าน่าจะพอกว่า เล่นไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด เพลงสามมั้งเปลี่ยนมั้งเผื่อผีเบื่อเพลงสาม
ปอปอ
เพลงสามหนึ่ง
ลมลมหมดลมหมด
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวฉันเล่นฉันเล่นมันเสียซ้อน
โอเค มาลงไปแล้ว
เฮ้ยเพลงเพลงเงียบไปแล้วเพลงดนตรีไทยเงียบไปแล้ว
โอเค
โอ้ยมีเลือดเต็มเลยครับ
โอ้ย
เลือดอะไรวะเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวนายอยู่แป๊บแค่อ่านหน้าต่อไปกัน
ใช่ครับ โอเค
กฎข้อที่ห้าถ้าหากตามตาของพวกนายเริ่มดำมืดแปลว่าประตูโรงรถได้เปิดแล้วถ้าหากพวกนายอยากไปดูดูรถเล่นเล่นก็เข้าไปดูได้ relax relax คืออะไรวะเนี่ยนายทำบ้าอะไรอ่ะ
เออ
ฉันทำมืดเลย
เออเออซาบี้ไหนไหนซาบี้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 
ฉันอยู่ข้างหลังทางนี้ไอ้บ้าไอ้บ้าหยุดหยุดหยุดไม่ไงตีแม่งเลย
เอาโอ้ โอ้ยโอเค
ประตูเขาบอกประตูโรงรถได้เปิดแล้วโรงรถโรงรถ
ไอไอประตูตรงอะไรประตูตรงนั้นวะ
ใช่ใช่โอ้ยฉันมองไม่เห็นนะนายนายเดินนำไปก่อนแล้วกันนายเดินนำไปก่อนนายเดินนำไปก่อนโอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยเท้าทำไมมันใช้ได้อยู่เนี่ย
โอเค
โอ้ย
ตรงมาตรงมาตรงมา
เดี๋ยวคือเสียงดนตรีไทยดนตรีไทย
ลงลงไปข้างล่างก่อนไหมลงไปข้างล่างก่อนไหม
มันมองฉันมองไม่เห็นอ่ะ
แต่มันมืดนะมันมืดนะ
มืดมากฉันมองไม่ค่อยเห็นเลยโอ้โห ดำสนิทดนตรีไทยมาแล้ววิ่งวิ่งไปว่ะโอ้ยฉันมองอะไรไม่เห็นเลยช่วยด้วย
โอ้โอ้จะมองไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นแล้วติดไรฉันติดฉันติดฉันติด
มองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ติด อ้าวก็ได้เดินไม่ติดเดินติดตั้งนานเฮ้ยนี่โรงรถเหรอเนี่ยดูดิโคตรใหญ่เลยแกดู
อ้าว ฉันติด โอ
ว้าวนี่คือโรงรถสินะ
้ มีมีเครื่องบินด้วย
ไหนเออเห็นอยู่นี่ไม่ใช่โรงธรรมดานี่มันโรงแบบโคตรโหดเลยนะเนี่ยใต้ดินเนี่ย
โอ้รวยคนรวยอ่ะ
ตรงนี้มีกระดาษเขียนอะไรด้วยไม่รู้อ๋อมันคือวิธีการแบบทำออกแบบใช่ออกแบบเรือออกแบบแบบโห
ออกออกแบบ ว้าว
เราเลือกได้เลยออกแบบอะไรเนี่ยโคตรไฮเทคเลยว่ะ
ฉันขอคันนี้ได้ไหม
ไม่ได้เราไม่ได้มาเพื่อเล่นไอ้บ้าแต่บีบแตรได้ด้วยคันนั้นอะ
อุ้ย
เออนั่นแหละเออหาหาเพชรก่อนหาเพชรก่อนเพชรอยู่ไหนวะเนี่ยห้องที่เครื่องมีกุญแจมีทุกอย่างโอ้ยฝุ่นมันเยอะนะห้องห้องนี้นะเออมีที่เติมน้ำมัน
เขาระบบจีบแต่ ไม่มี คุณ เติมใครเติมน้ำมันฉัน
เอาไปอวดผีได้ไหม
เอ้ยเอ้ยน่าสนใจ
เนี่ยนายช่วยหาเพชรก่อนดิเพชรมันไม่มีอ่ะ
ว่า ทำไมตรงนี้มัน ตรงนี้มีอุปกรณ์ทุกอย่างเลยแต่ว่ามันขาดอะไรไปวะ
ไหนตรงไหนมันขาดอะไรไปใส่เหรอแล้วนายจะมาสนใจทำไมเนี่ยอ่ะไม่สนใจอื่นก่อนหรือไง
หรอมันไม่รู้ว่ามันเหมือนอาจมันอาจจะเป็นปริศนาก็ได้อะไรเงี้ย
อ๋อชุบโอเคลงรถก่อนเดี๋ยวฉันว่าเราลองเอาอะไรมาหามาใส่ไหมเอานี่มาไข่โค้งนี่มา
ใส่อะไรใส่มั่วเดี๋ยวก็โดนปรับหรอกเจ้าของบ้านมันรวยมากเลยนะ
เออช่างมาเถอะนะเจ้าของบ้านตายหาแล้ว <laughs> มันจะได้จะไม่ได้ไง
เออว่ะฉันของั้นเขาตายแล้วฉันขอรถคันนี้ได้ไหม
โอ้ยมันไม่ได้ว่ะฉันฉันทำไม่ได้นายลองทำหน่อยนายลองเอาเอาล้อมาหน่อยที่ไหนได้ล้อล้อมา
เอออืมเอาไปทำไมได้อะไว้เหนื่อยเลย
เออเอาล้อมาหน่อย ฉันฉันจะลองไปใส่ในนี้ดูปั๊บ นี่ไง
ไอ้เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้สักทีนึงแล้วไปที่ไหนอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงเพชรชดา
ไอ้ เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนะ
นี่
แล้วแล้วเขาจะแอบทำไมอะแปลกๆแล้ว
หรือว่าเขาไม่ได้แอบแต่เป็นไอ้นั่นแอบ
ใช่เหรอฉันไม่แน่ใจเสียงดนตรีไทย
ไม่รู้ โอ้ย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 ้
มาอีกแล วชิบหายแล้วเพื่อน
สามีฉันไปอะไม่มีทางออก
เตรียมอ่าเพชรเอง ถ้ามาฉันเองมันอยู่ไหน
มันมามันมายัง
หาดิมันอยู่ไหน
ทำไมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มาแล้วนั่งไงนั่งไงนั่งไง
เอ้ยมาดิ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 
ไปดึงหาเพลงก่อนเอาเพลงอะไรเพลงอะไร
เอาเพลงเพลงแดนเพลงแดน
ถึงแล้ว ต่อไปต่อไปมานี่
เฮ้ย ทำไมตอนแรกทำไมตอนแรกเหมือนไม่กลัวแล้ววะ อุ้ย
เชื่อว่าดนตรีทำอะไรไม่ได้แล้วไปดีกว่า มันมันมันใช้ไม่ได้แล้วดนตรีอ่ะ
โอ้อุตส่าห์เล่นอุตส่าห์เล่นโอ้ย
โอ้ ดีกว่าผีมันอยู่ข้างล่างไปเร็วไปเร็ว
ไปรีบกลับบ้านเลยครับได้ชนะได้ชนะแล้วรีบกลับบ้านเร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวหนังสือมันยังอ่านไม่ครบเลยขาดต้องสองหน้านะ
ใช่ใช่เหรอ
กฎข้อที่หกฉันลืมบอกไปถ้าหากเช้าแล้วพวกนายยังไม่สามารถนำเพชรกลับมาได้พวกนายอาจจะโดนหักคอเหมือนกับคนอื่นที่ดูดูแลมันไม่ดีก็ได้นะเออมันยังไม่ไม่เช้าเลยแต่ว่าใกล้แล้วล่ะออกไปดิ
เออคือเรือไปรีบกลับบ้านก่อนรีบกลับบ้านก่อน
กฎข้อเจ็ดเอาเออขึ้นก่อนเลยเหรอโอเค
เดี๋ยวค่อยค่อยจะค่อยจะจะค่อยอ่านนะไปไปไปเฮ้ยไก่โทษไอ
เอาไปด้วยเหรอนายชอบตัวนี้เหรอ
ใช่ฉันจะตั้งชื่อมันว่าจะ
มันเป็นนักโทษหรือกะลาสี
ฉันคิดว่ามันอาจจะอาจจะออกไปโดนภัยก็ได้
เสียงดนตรีไทยไปเร็วไปเร็ว
เร็ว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 
นายนายมาบังคับห้องเรือนายมาบังคับห้องเรือ
ได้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 ห้องเรือคือทางไหนวะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไม่รู้จำไม่ได้โอ้ยอันนี้ห้องห้องนอนฉิบหายแล้ว
โอ้แดม
ไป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  เรือห้องห้องไอเรือที่ขับเรืออยู่ข้างบนดิไอ้บ้าโอ้ยที่ขับเรืออยู่ไหน
ฉันเจอแล้ว
ไป
ไปเลย let's go
มามามา เดี๋ยวฉันลงฉันดูทิศลมแรงลมให้นายนายดูไปเข็มทิศออกซ้ายกำลัง
ได้ ไป
ไปพร้อมไปกฎข้อที่เจ็ดเออเนี่ยนะอ่านสักทีเออเรือออกแล้วก็ชิวๆแล้วเสียงเรือออกก็ชิวๆเออแล้วก็ถ้านำเพชรกลับมาได้แล้วอย่าลืมหาเพลงให้มันฟังระหว่างพากลับมาด้วยนะถ้าหากไม่ได้เปิดเพลงเขาก็จะมาหาพวกนายเหมือนเดิม
แซมมี่ แซมมี่